วันนี้เรามาทำผัดเปรี้ยวหวานกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มา เจียวหัวเทียมกันก่อนนะคะทุกคน เจียวหัวเทียมให้หอมให้สุกหอมก่อนนะคะ พอหัวเทียมเราเริ่ม เหลืองเดี๋ยวเรามาใส่พริกกันนะคะ พอหัวเทียมเริ่มจะได้ที่นะคะทุกคน เราก็มาใส่พริกลงไป พริกก็ ตามไม่พอแตกๆนะคะไม่ต้องให้ละเอียดมาก เราก็มาผัด เพราะว่าพริกสุก เริ่มได้กลิ่นขึ้นมานะคะ เราก็มาใส่หมูนะคะ ใส่หมูลงไป เป็นเวลาทำเร็วกว่าอีกนะคะ เราผัดจนว่าหมูสุกก่อนนะคะทุกคน อันนี้เราก็ให้เนื้อสุกก่อนนะคะ เขียวหวานวันนี้อย่าไม่ใส่มะขามเปียกนะคะ อยากจะมาใส่น้ำมะนาว ว่าการที่ว่าเราตีทำใส่เครื่องลงไปนั้นเราต้องให้หมูสุกดีก่อนนะคะทุกคน ให้หมูก็สุกให้ดีก่อน เติมน้ำเล็กหน่อยนะคะเพื่อความนุ่มของเนื้อ การที่เราผัดเปรี้ยวหวานนี่เราต้องให้หมูสุกเนื้อสุกให้ดีก่อน เพราะว่าผักนั้นมันใช้เวลาไม่นานค่ะทุกคน ก็เลยต้อง ผัดเนื้อให้สุกให้ดีก่อนก่อนจะเราถึงจะปรุงรสได้นะคะ ถ้าไม่นั้นเราปรุงรสลงไปหมูไม่ทันสุกแต่เดี๋ยวมันจะแข็ง ต้องให้เนื้อมันนุ่มก่อน ตัวการที่ว่าเราจะมาผัดเนื้อกันนี่ค่ะเราต้องมาเจียวหัวเทียมให้เหลืองก่อนนะคะให้เหลืองกรอบก่อนเดี๋ยวเรามาใส่พริกนะคะพอใส่พริก พอผัดพริกสุกเราก็มาใส่เนื้อกันนะคะ ใส่เนื้อพอว่าใส่เนื้อลงไปเดี๋ยวเราก็ทำการผัดให้เนื้อสุกก่อนนะคะทุกคน ให้เนื้อสุกให้ดีก่อนก่อนจะปรุงรสนะคะ เราให้เนื้อเขาสุกเดี๋ยวเราไปมาปรุงรสกันนะคะสุกเลยนะคะ เรามาปรุงเครื่องกันนะคะ ก่อนอื่น เราก็มาใส่เกลือกันนะคะเล็กน้อย แล้วก็มาใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผัด แล้วก็ ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็มาใส่ซอสหวานนะคะ ก็ซอสฟักเขียว ปั้นให้คลุกเคล้ากันให้ดีนะคะ คลุกเคล้ากันตรงนั้นเร็วเราก็มาใส่ ผักนะคะใส่ผัก ใส่ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แล้วก็แตงกวา แต่ว่าเปรี้ยวหวานวันนี้ไม่มีสตอนะคะทุกคน ก็สับปะรด เราใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ลงไปในสับปะรดนี้มันก็มีหวานมีเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะทุกคน เราก็มาเพิ่มสีสันเล็กหน่อยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เราก็ผัดให้แตงกวาพอสุกนะคะให้แตงกวาพอสุก เพราะว่าเมื่อน้องใหม่กับสับปะรดนั้นเขา ไม่เป็นไรนะคะ เพราะน้องใหม่ก็สุกแล้วเลย ก่อนจะเราจะใส่ส้มนะคะทุกคนเราต้องชิมเล็กก่อนเพราะว่าสับปะรดกับมันมีเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะทุกคน เราก็ ใส่เปรี้ยวไม่ต้องเยอะนะคะ มาเติมความหวานกันเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าก็ว่าเปรี้ยวหวานก็ต้องมีเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เค็มตามหลังเพื่อนนะคะทุกคน พอเราปรุงเครื่องเสร็จครบทุกอย่างแล้ว เราก็มาใส่หอมใหญ่กันนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าใส่ผักนี้เราไม่ต้องผัดนานนะคะ แค่นี้เองค่ะเราก็ได้เปรี้ยวหวานรสชาติ อร่อยอร่อยกันแล้วนะคะ ทานให้พ่อว่า ว่าหอมหอมใหญ่นี่เขา สุกก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะทุกคน เป็นอันว่าเปรี้ยวหวานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ